ก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะซึ่งเราอยู่ในเกมฮอนนะซึ่งเรามาสุ่มปิงโกะเช่นเคยนะอืม ซึ่งอ่า EP L EP หกนะสังเกตผมสังเกตเลยนะเออ คนดูเยอะมากอ่ะก็เลยอยากทำต่อนะนี่อุตส่าห์ไปวิ อ่าก่อนงบจะสมบูรณ์นะเนี่ยจริงๆมีมีตอนนี้มีงบอยู่สองร้อยบาท สองร้อยบาทใช้หมดเลยงบ ไม่ไม่ไม่เหลือไว้สุ่มครั้งหน้าแล้วอ่า อันนี้นะฮะเติมไปแล้วนะฮะนี่สามร้อยเชลก็แลกไปเลยนะฮะ อืมสามร้อยเชลได้หกร้อยหกสิบอ่าโกคอยนะอืมก็แลกไปเลย อ่าโอเคซึ่งตัวที่ผมอยากได้นะมี มีอ่า ไอ้ร่าง POG Dark Lady อ่ะเป็นร่างที่ผมอยากได้เป็นร่างเดียวเลยของ POG ที่อยากได้นะ เนี่ยมันโคตรสวยเลยอ่ะดูดิโอ้โหแหลกแหลกนิดนึงนะอืม แล้วเมาส์มันก็เป็นไอ้สี่เหลี่ยมดำๆอีกแหละอืม เวลามันอัดไม่ได้มันต้องเป็นอย่างเงี้ย ก็เป็นร่าง POG ที่ผมอยากได้มากนะส่วนเอ่อมีมีตัวอะไรอีกว่า มี Bubble เต่า อ่าแล้วก็ดังเค้นร่างไอ้นั่นอ่ะที่มันเป็นร่างอะไรไม่รู้ว่าเออแต่มันเป็นดังเค้นอ่ะเออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งโนแมดปะไม่แน่ใจนะน่าใช่แต่ว่ามันอยู่ในกล่องทองหมดเลยอ่ะเออ ไม่ไม่มีในกล่องเพชรเลยที่อยากได้ ก็เราเริ่มสุ่มจากตั๋วแล้วกันมันแจกสามร้อยตั๋วมานะก็เขาอุตส่าห์แจกนะอืมก็ใช้ไปเถอะ ใช้คุ้มไปเออ ไม่ต้องเอาอะไรมาก เฮ้ยอย่าบอกนะลงกล่องเพชร อ่าเป็นไปไม่ได้หรอกนั่นไงว่าแล้ว มันคงเป็นไปได้ได้ยากนะ กูคงจะได้อะกูอยากได้กล่องทองอะ ขอสักตัวก็ยังดีในกล่องทองอะ POG ก็ได้ POG กูก็เอาอะเออ อ่าตัวแปดสิบไปได้สุ่มฟรีครั้งหนึ่ง ไอ้ร่าง POG นี่ก็ไอ้ patch สามจุดเจ็ดนี้ร่าง POG นี่ผมอยากได้มากจริงๆโคตรสวยเลย Dark Lady ที่ให้ดูเมื่อกี้ Plinko รักกูเหลือเกินไม่ได้สุ่มนานไม่ลงกล่องแรวาต้าเลย เฮ้ยไม่เอากล่องเงินเออเอาตั๋วก็ยังดี จะได้สุ่มจะได้สุ่มให้ได้กล่องทองอะ กูยอมไม่เอาวาต้า กูอยากได้กล่องทอง แต่ไม่อยากได้เจลาไซอ่ะ แม่ง ไม่ค่อยอยากได้เลยไอ้กล่องทองเจลาไซ โอเค แหม ไม่ลงกล่องทองเลยอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น Plinko เราไม่ได้สุ่มไปแป๊บเดียวเองทำไมนายทำกับเราอย่างนี้ นายอย่าทำกับเราอย่างนี้สิ เฮ้ย มาอย่างนี้ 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 อย่างนี้ เออ อย่างนี้ โอ้โห เหมือนอารมณ์เหมือนจะลงกล่องเพชรเลยว่ะ แต่เป็นกล่องทอง กล่องเพชรไม่สำคัญนะ กูไม่อยากได้ตัวอะไรทั้งนั้นละ ตอนนี้กล่องเพชร กล่องทองอ่ะ ตัวอะไรก็ได้ ขอสักตัวก็ยังดีนะ อุตส่าห์เติม อือหือ ตั๋วก็ใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ทองต่อ ใช้โกนะ โกคอย เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ดิ Plinko สุ่มฟรีครั้ง โอ้โห เออ ได้อวตาร อาร์ทิเซีย ร่างอะไรไม่รู้ อาร์ทิเซียนะ อื้อหือ ขอ Plinko ตัวเดียวก็ยังดีในกล่องทอง นี่ นี่เติมเพราะอยากได้ไอ อะไรวะ ในกล่องทองอย่างเดียวเนี่ย กล่องอื่นไม่อยากได้เลย บัตรฮันเตอร์ อืม ไม่ ไม่ ไม่ตื่นเต้นอะไรเลย เพราะว่า มันค่อนข้างมีอวตารเยอะแล้วนะ แต่ไม่ถึงกับเยอะหรอก มันคือบางตัวก็ไม่ได้เล่นเนี่ย ไม่ได้ ไม่ค่อยตื่นเต้น โอเค เราใช้ตั๋วอย่างคุ้มค่าจะไม่เหลือ เผื่อเอาโกไปทำอะไรอีก ถึงเอาไปทำ บอกว่าเอาไปทำอะไรอย่างน้อย ผมก็สุ่ม Plinko อย่างเดียว เออ ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรหรอกโก ตอนนี้ผมรอไอเสียงไอ้นู่นอยู่นะแอนนาอยากได้ แต่ไม่มาสักทีอ่ะ รอนานมาก จริงๆ โคตรอยากได้เลย แต่ถึงมาแล้วผมไม่รู้ผมจะได้ซื้อไหมเนี่ย แม่งเอามาสุ่ม Plinko หมด เออ ลงตั๋วไป กูจะได้ใช้ตั๋ว เออ ดีมาก Plinko ถ้าดีก็ขอลงกล่องทอง โอ้โห แม่งมาริมกูสา หวังว่ากูจะได้นะ อ่า นั่นเนี่ย ตั๋วไป โง่ไป แห้ว อืม โอ้โห นะ Plinko ขอหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวไม่เป็นไร เรายังไม่เสียใจ คราวเรีย Plinko ช่วยเราไว้เยอะ EP หก นะ ช่วยไว้เยอะมากเลย กูเกือบไม่ได้แล้ว EP ที่แล้ว ใช้ตัวอย่างคุ้มค่า โอ้โห นี่กูจะไม่ได้ลงอะไรเลยอีก อีก อีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห กูจะไม่ได้กล่องทองสินะ อ่า นินจา พอดีเลยไม่มีอวตาร มีแต่ไอ้ อ้าว อ๋อ กดผิด มีแต่ไอ้นินจาร่างตัวเหลืองอะ ไอ้ที่มันแจกฟรีอะ จากไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้ quest ถุงเงินเนี่ย อันสุดท้ายอะ เออ โอ้ ตัวรัวๆเลยว่ะ ขอกล่องทอง ตัวอะไรก็ได้ ฮอกก็ดี ไม่เอาเจลาไซ อื้อหือ Plinko แม่งโหดร้ายถึงกับไม่ให้พอกกูอ่ะ โห ใจร้ายชิบหาย ฮ่า อื้อหือ ลงตัวไอ้ละ เริ่ม เริ่มจะไม่ดีใจแล้วลงตัว รู้สึก เริ่มจะเสียใจแล้วที่มันไม่ลงกล่องทองสักที โอ้โห โคตรเหี้ยจริงๆ เฮ้ย Plinko คราวที่แล้วกูก็ เกือบไม่ได้นะ คราวนี้อย่าทำให้เสียวสันหลังอุตส่าห์เติม อื้อหือ ไม่ได้จริงเหรอวะ เฮ้ย เอาแล้ว Plinko กูมาแล้ว มาแล้ว อืม มาแล้ว ไปแล้วไง ไม่อยากจะด่า Plinko เดี๋ยว Plinko ไม่ให้อวตารกู โอ้โห ถ้ามึงยังไม่ให้ตัวอะไรกูเลยขนาดนี้นะ โอ้ สุ่มได้ไม่กี่ทีอ่ะ โอ้โห Plinko นายเป็นคนอย่างนี้เองเหรอ เฮ้ย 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 เอาแล้ว Plinko เอาแล้ว นั่นไง เอามา อ่า ได้พอกสมใจกูเลยไง อ่า สวยอยู่นะ ร่างนี้สวย สวยที่สุดแล้วที่กูเคยเห็นพอกมา เออ มันสวยสุดแล้ว ร่างนี้ ค่อนข้างดีใจเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ดีใจเท่ากับอวตารที่มัน ยังไงล่ะ หายากอยู่อะ อย่างเช่น อ่า ของกล่องทอง ไอ้ดังเคนกับโนแมดอะ ผมไม่แน่ใจนะว่าในกล่องทองมีโนแมดป่ะ ผมไม่แน่ใจ จำไม่ได้ แต่ว่ามันมีดังเคนอะที่เป็น รู้สึกฮอลิเดย์มั้ง ถ้ายังไม่ผิดนะ สวยอยู่แล้วงั้นอะ เฮ้ย อ๋อ นึกว่าได้สุ่มฟรีอีกครั้ง อื้อหือร่างนี้ไอ ไอร่างอะไรวะแต่ช่างมันเนี่ยมัน ผมรู้สึกผมมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นเซตเดียวกัน จำไม่ได้เซตอะไร อ่า เฮ้ยเฮ้ย Plinko นายจะให้เราอีกตัวหนึ่งใช่ไหม Plinko นายหลอกเรา อุตส่าห์หลอก มันหลอกให้เราดีใจเว้ย โอ้โหขอกล่องทองไอ้กล่องทองแดงก็ยังดีกูจะได้สุ่มฟรีอีกครั้ง แหมเหลืออีกไม่น่าจะเกินสามครั้งละ โอ้โหทำไมมันเด้งมาฝั่งนี้อย่างเดียวเลยวะ เนี่ยแม่ง Plinko แม่งเป็นคนอย่างนี้ไง คราวหน้านะ แหม โห มึงมึงจะให้ กูตัวเดียวเออเออมาโอ้โหกูอุตส่าห์ดีใจโอ้โห นึกว่าจะได้กล่องเพชรโอ้โหเสียงสโลเลย นึกว่าจะได้กล่องเพชรนะ อื้อหืออดแน่คราวนี้ อันเนี่ยครั้งสุดท้ายขออีกกล่องทองตัวเดียวอีกตัวเดียวขอตัวเดียวตัวไหนก็ได้ ขอเถอะ Plinko ไม่เอาตัวเออ เออ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อือหือ แล้วเราได้ตัวอะไรมาบ้างเนี่ยได้อวตารกี่ตัววะเนี่ยได้พ็อก อ่าได้พ็อกเสร็จอาร์ทีเซียอาร์ทีอ่าเดี๋ยวอาร์ทีเซียเขียนไงวะ เขียนเซียไปแล้วกัน อ่าอยู่ไหนนี่ไงแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรนะบัตรฮันเตอร์ มันได้อวตารสามตัวเองเหรอวะ มันคุ้มไหมเนี่ยโอ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวบัตรฮันเตอร์เขียนให้ครบโอเค อ่าอยู่นี่สามร้อยเก้าสิบอืมคุ้มอ่ะเนี่ยในราคาอย่างนี้มันคุ้มนะแต่ว่า ควรจะได้เยอะกว่านี้ดิจริงๆเนี่ยอยากได้เต่าอ่ะไอเต่าอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนวะไอแปดบิตเต่าอ่ะ นี่ สวยนะร่างเนี้ย คราวที่แล้วผมว่าพลาดไอ้นี่ไปแล้วไอแปดบิตกันเบดเนี่ยไม่รู้ว่ามันเข้าไงเออ โคตรเสียดายเลยร่างนี้สวยสวยมากร่างแปดบิตเนี่ยมีของรางวัลแจกด้วย ค่อนข้างที่อยากได้พอสมควรแต่ก็ไม่ได้ อ่ามีตัวอะไรอีกว่าที่ไม่ ไม่ใช่ที่ไม่ดิที่ สุ่มไม่ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโนแมดน่าน่าจะโนแมดร่างหิมะมั้ง ร่างไหนวะโนแมดไม่รู้อะจำไม่ได้อืมอีกตัวหนึ่ง ดังเคน ที่อยากได้นะนี่ไงร่างนี้ ฮะใช่ร่างนี้เปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมี ใช่ดังเค้นบอกว่าอีกตัวนึง <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะแต่อยากได้อ่ะ เออก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ก็ติดกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ สามารถคอมเมนต์ได้ฮะ อ่า ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิว Minecraft อะไร อ่า ต่อไปนะ ไอฮอนนี่คงไม่ได้อัดเลยอ่ะ เออ เพราะว่ามันใช้งบไปแล้วนะ เออ ก็ติดตามคลิปต่อไปด้วย ก็แต่วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ อ่า ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ